สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ออกเกี่ยวข้าวเหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยครับ หลังจากที่เปลี่ยนลูกปืนเบรกแล้วนะครับ นี่ก็ตื่นเช้ามาเราก็ออกงานนะครับ วันนี้ครับ เคยได้ยินแต่เขาว่ารถไฟชนกันนะครับ มีใครเคยได้ยินว่ารถเกี่ยวชนกันบ้างไหมนะครับ คลิปนี้จะพามาชมนะครับ ว่ารถเกี่ยวชนกันเป็นยังไงนะครับ ก็กำลังออกจากเส้นทางนะครับ ออกจากบ้านนะครับ นี่แคบๆ อย่างนี้นะครับ แถมมีต้นไม้อีกนะครับ นี่ข้าวครับ เอาคนเกี่ยว ครับ มาดูครับว่ารถเกี่ยวชนกันเป็นยังไงครับ จ๊ะเอ๋ เห็นไหมครับ หลีกกันไม่ได้นะครับ โอ้โห ครับ นี่ไงครับ นี่เห็นไหมครับ 95 ครับ 95 นะครับ 95 ครับ 95 ครับ นี่ครับ เสี่ยตูนครับ เสี่ยตูน เมื่อคืนก็เปลี่ยนแท็กไปข้างหนึ่งนะครับ แท็กหมดนะครับ คลิปหน้า ใครที่งบน้อยนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะทำเรื่องเกี่ยวกับสคีนะครับ สคีหมดแล้วทำยังไงนะครับ คลิปหน้านะครับ แต่คลิปนี้มาดูรถเกี่ยวชนกันบ้างนะครับ รถเกี่ยวชนกันนะครับ ดูนะครับ ภาพไม่นิ่งนะครับ ก็ขออภัยนะครับ อยู่บนรถครับ ดูนะครับ 95 เสี่ยตูนครับ หลังจากเปลี่ยนนะครับ รถใหญ่กับรถใหญ่เจอกันนะครับ 95 เจอ 110 นะครับ 95 ต้องถอยให้นะครับ นี่ โลโบ 110 เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ 95 ต้องยอมถอยนะครับ 95 ใหญ่กว่านะครับ ปากครับ 95 จะใหญ่กว่าประมาณ 15 เซนนะครับ หรือว่า 20 เซนประมาณนี้นะครับ ปากนะครับ แต่แรงม้านะครับ เจ้าโลโบนี่เยอะนะครับ นี่ก็ได้เปลี่ยนโมเล่แล้วนะครับ นี่ครับ โมเล่ครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ โอ้ ฝีมือจริงๆนะครับ นี่เป็นตะพักขึ้นด้วยนะครับ ฝีมือจริงๆครับ ดูนะครับ อ๋อ ดูครับ ดู ดู ดูครับ เสียนเราครับ เสียนเราครับ พุ่ง ไป ไป โอ้ เสาไฟก็พอเปลี่ยนแล้วนะครับ นะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะให้ดูว่าผมเปลี่ยนโมเล่นะครับ ว่ากี่นิ้วนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ